อคัวแบบทสทผสมเนาะปลาผู้เปในตำนานสุดลี้ลับเมืองลาวป,ป,ปัจจุบุนนิห้องมาอุยินญานแห่งสัดผู้อกขุยจะกลุ่มเอาซีแข่งหรือซีจังหวัดของสอป่อลาวเ้าทสที่ขึ้นไปปลาแปลกคููเก้านางคููเก้านักแม่สักขาในงยั่ในผู้อกขุยตอนนี้เวลาสิบโมง นี่เวลา10บโมงผู้ชมเนะาะภาษีเห็นสิ่งที่เราเคยเห็นอ่านเห็นไล่อันนี้ก็ปลาเลือในปู่ควย อีจุดหนึ่งที่บาร์เว้ยกบอันนั้นเคืออย่หมดเลยมีเคือนี่อยางเห็นบพี่สบงแหงง้หมดเเป็นาดีไปอองป่าย่าอ้ปวดเลยนี่มนไกลหา่า นี่ก็แอดมินเก็บภาพบิีโอติดิบๆคุ้เมเลยบรรยากาศการเดินทางไปเท่าไหร่มันจะแตกต่างกับปลาไทายหลังนะงสบายสาวสวยเลยสบายดีงาน,นก่อนมาเดินมาเดิน ตอนนี้พี่รบว่าเขากระตือรืทางสันแองแล้วเขียมพร้อมต่อสู่ทางกายนี่ยไม่ยิเสียงนกเสียงกา สัมผัสบรรยากาศที่ท่านคือแบบไม้เองเลยจุดนี้เหมือนเหมือนเมืองรับและท่านผู้ชมนะได้เห็นบป่เมืองรับแลดิอันนี้คนรับแลเหลือเบองเขาไม่ก็ได้ผู้ชายรับและผู้ชายรับและดึงมาได้นะ Olha um...